สิบล้อชิดซ้ายนะคะ จักรยานชิดขวานะคะ เพราะต้องหลบทางให้รถคันนี้นะน้องออนิวนะคะ คันนี้เป็น Isuzu All New D-Max นะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า Hi-Lander คันนี้บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สวยงามยังไงไปดูเลย ดูน้องออนิวคันนี้นะคะ โอ้โห ด้วยหางตาของเขาคมเข้มมากๆนะคะ แถมยังไม่พอ ไฟตัดหมอก โอ้โห มีสองดวง ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ส่วนล้อแม็กนั้น โอ้โห นึกว่าปลาดาว โอ้โห สวยงามมากๆ Hi-Lander นะคะ เป็นตัวสูงนะคะ โอ้โห มาดูเลยว่ารถคันนี้สวยงามแค่ไหน กล้องด้านหลังก็มีนะคะ พลาดไม่ได้ พลาดไม่ได้เลยจริงๆ สำหรับคันนี้นะคะ รถปี สองพันยี่สิบ รีบเลยนะลูกค้า ภายในรถคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังกว้างขวางมากๆนะคะ เปิดเป็น Open Cab นะคะ สมกับที่เป็นรถปีใหม่จริงๆ โอ้โห เบาะก็นุ่มนะคะ โอ้โห กลิ่นก็ใหม่จอทัชสกรีนอีกต่างหากนะคะ ตรงพวงมาลัยก็มีปุ่ม control นะคะ สวยงามขนาดนี้ สวยขนาดนี้ก็ต้องซื้อแล้วป่ะ โอ้โห รถอะไรมาปีก็ใหม่ สวยก็สวยนะคะ รถคันนี้สำหรับคนที่อยากได้ฟรีดาวน์ เอาเลย ดอกเบี้ยพิเศษ เครดิตดี จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ คันนี้ผ่อนสบายๆ ไม่ถึงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเช่นกัน คันนี้ต้องโดนแล้ว ใครพลาดไม่ได้ อยากรับน้องออนิวไปเลี้ยง เชิญเลย บ๊ายบาย